ณ หมู่บ้านชนบทเล็กๆ ยามเย็น แสงอาทิตย์สีส้มอมชมพู ครอบครัวเล็กๆ ดูเหมือนอบอุ่น แต่ภายในใจของเมย์ภรรยาคนหนึ่ง กลับเต็มไปด้วยความกังวล เธอนั่งกอดเข่าในห้องเงียบๆ น้ำตาคลอเบ้า เพราะทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์ลับฟ้า คือเวลาที่เธอต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสามี วัด ผู้เป็นสามี ยืนกอดออก หน้าตาขึงขัง พยายามบังคับให้เมย์ยอม ทั้งที่เธอไม่เต็มใจ ตรงนี้เอง แม้แต่งงานกัน ก็ไม่ได้แปลว่าจะบังคับกันได้ สิทธิในร่างกายยังคงเป็นของแต่ละคน แต่แล้ววัดกลับเรียกลูกน้อยเข้ามา ใช้สายตากดดันเมย์ให้ยอม แม่ฝืนยิ้มทั้งน้ำตา เพียงเพื่อไม่ให้ลูกเศร้า นกฮูกตุนย้ำชัดว่า นี่ไม่ใช่การยินยอมที่แท้จริง วันหนึ่ง เมย์เป็นมดลูกอักเสบ หมอโบบอกให้พักรักษา แต่สามีก็ยังไม่หยุดการกระทำจนเมย์ต้องอุ้มลูกหนีออกจากบ้านกลางดึก เดินใต้แสงไฟถนนด้วยหัวใจที่แตกสลาย รุ่งเช้า เธอไปแจ้งความกับตำรวจ ผู้พิทักษ์กฎหมายรับฟังทุกคำด้วยความจริงจัง จากนั้นเธอได้รับความช่วยเหลือจากทนายอรุณ ที่เตรียมคดีเพื่อปกป้องสิทธิของเธอ ในศาลบรรยากาศเคร่งขรึม ผู้พิพากษาฟังเรื่องราวทั้งสองฝ่ายอย่างตั้งใจ ก่อนจะยกค้อนขึ้นและตัดสินว่า การแต่งงานไม่ใช่ข้ออ้างในการละเมิดสิทธิการบังคับขู่ขืน คือความผิดฐานอาญา และเป็นเหตุหย่าได้ เมย์ยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อในที่สุด เธอได้รับความยุติธรรม ทุกคนรอบข้าง ยืนอยู่เคียงข้างเธอ นกฮูกตุน กางป้ายใบใหญ่เขียนว่า respect and consent และนี่คือบทเรียนสำคัญ การแต่งงานไม่ใช่ใบอนุญาตในการละเมิดสิทธิ์ ความรักแท้ต้องมีทั้งความเคารพและความยินยอม แม้โจทก์และจำเลยจะเป็นสามีภรรยา ต้องอยู่กินด้วยกันตามกฎหมาย แต่การร่วมประเวณีต้องเกิดจากความยินยอม หากจำเลยบังคับถือเป็นการข่มขืนตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองเจ็ดหก อีกทั้งการกระทำของจำเลยยังสร้างความเจ็บปวดทั้งกายและใจแก่โจทก์ถือเป็นเหตุหย่าตามปพพ มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก วงเล็บ สาม และวงเล็บ หก